สบายดีข้าพเจ้าเองซื่อจำปะทองจันทวงศ์สาโดยพื้นฐานข้าพเจ้าแม,ม่นเกิดดีอื่บ้านเกิดเงินถกเข็งแข็งกระมอนเนาะแในเมียนอนกันอยู่สี่คนข้าพเจ้าเองเป็นบุคคลที่สี่ในฐานะครอบครัวแม่ข้าพเจ้าเกิดในฐานะครอบครัวสาวไห,หนาและถ่าครอบครัวสาวไหนาใน่ถ่าโดยพื้นฐานนี้ที่นี่บอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่ลำบาก ได,ได้การที่คบกัวที่ลำบากพ่อแม่ได้มีการอุฝังบอกเลยผู้ผังจิตตาสสำนึกเลยหล่นะเนาะในช่วงนี้เหตุใดจึงว่าแบบสั้นเพราะว่านึ่งพ่อแม่ได้บอกว่าถ้ารู้อยากสบายรู้บุญยากลำบากกับพ่อแม่รู้ต้องตั้งใจเฮียนเนี่หนังสือนี้เก่งได้เหตุอะไรให้การเป็นที่พึ่งพาของพ่อแมนะ่รู้อยากได้รู้มีเงินเลือนแล้วรู้อยากได้หยังก็รู้ก็ซื้อเอาอยากมีเฮืยนหลังงามรู้ก็เฮ็นเอา อยากมีรถหญ่ขี่อยากมีรถแบบใดลูรก็ซื้อเอาในสิ่งนั้นจริงแล้วก็ซื้ออาหารดีๆแบบพวกแม่กินในสิ่งนั้นเขาก็ได้ภาพการปลูกฝังแบบซันมาเนาะการปลูกฝังแบบซันมาก็น่นอนแล้วเขาก็อยากสบายแลวเขาเห็นบุคคลอื่นที่เขาเป็นพนักงานเขาก็รู้สึกว่าเออมีการแต้งกายดีเนาะขี่รถงามๆรถหญ่มีเครื่องหลังงามๆยุ่กินอาหารดีๆในสังคมของที่เห็น นะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ห้การปลูกฝังแบบสันมาตลอดและเขาและข้าพเจ้าเองก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ห้โอกาสได้ไปศึกษา่ที่วิทยาลายัยแข่งสวรรค์ด้วยการที่ว่าได้ห้าการปลูกฝังแบบสันมาและกระเบือเพื่อโบอยากลําบากในอนาคตข้าพเจ้าก็เป็นบุคคลที่ตั้งใ,ใจเรียนพยัยาอดทนทุกอย่างลําบากอดทนมันจินคิดในข้าพเจ้ารู้สึกมีความภาคภูมิใจ แล้วก็ได้สังเกตเบื้องคนที่กระเจ้าเป็นพนักงานเบื้องคนที่กับเจ้าเงียนจบกระเจ้ามีเือนอา่านหลังงามๆอยู่มีรถใหญ่ครับเป็นของตนเองแต่กินอย่างได้กินกันแต่งกายทุทกอย่างมันยิ่งเพียได้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าอยากเป็นในจุดนั้นและข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสได้พบกันได้ศึกษาจบนะ แล้วก็ได้มีโอกาสในการที่ว่าได้เก้าเขามาสู้เป็นพนักงานทันทีพ่อเมย์ไฟฟันแล้วก็ตัวเพ้าไฟฟันตั้งใจไว้เนาะมันการที่เป็นพนักงานบอกเลยนะมันเหตุให้ชีวิตของพอาดีขึ้นรู้ซึกว่าโอเคมีหน้ามีตามีเกียรติสักสีในสังคมโดยเฉพาะเวลามีคนถามว่าเอ้ยเห็เดเรื่องยุไซเขาจะบอกว่าเหตุเรื่องยู่นั้นอยุนนี่อ่ามันรู้ซึกว่า หน้าบานขึ้นปานกระดงในจุดนี้มันจึงเห็นให้เกิดมีคำถามจริงหนึ่งมาเพราะว่าเขาเป็นพลังงานและเขาจะเป็นคนมีค่าค่าอย่างค่าใช้ใจ่ายทุกชิ้นทุกอย่างการแต่งกายการนู่งถือการไปมามือถือของเขาก็ใช้เนิด บัดดอกมาด,ดุ่มาเซิร์นร่วแล้วแต่มีค่าใช้จ,จ่ายเพิ่ขึ้นมันจึงตอบโจทย์จรงเดียวคือว่าหนึ่งได้หับของเขาบอสามารถที่จะไปตอบสนองในสิ่งที่ห้องต้องการได้ก็คือว่าเขาเคยคิดว่าเขาจะแบ่งเบาภาระครอบครัวอยากมีเพื่อนหลังทำงานปั่นแม่ยูอยากมีรถในครับนข,ของตนเอง เทนนภาษาแบรถใหญ่นะั่ลรถจักบเขาป็ยังเทจบจากบ่มีปัญญาซื้อเลยใน,นชุดนี้นะยังบางคนยังอาศัยพ่อแม่ซื้อใหนะ้อยู่เนาะและในช่วงนั้นมันจึงเกิดคําถามขึ้นมาว่าถ้าเขาลดท่าสงครางเดี่ยวหรือลดทาเตะเงินเดือนเงิงเดีเด่ยวถ่าตัวของเขาเพียงคนเดียวไม่ลดแต่ถ้าเขาคิดใส่ครอบครัวพุทธิยองหัก บอกเลยบบสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อกลุ่มพื้นได้เต็มที่ในขณะที่เพื่อนเจ็บเป็นอย่างต่างๆงเฮาก็บบสามารถที่จะแบ่งช่วยเหลือพื้นได้เต็มที่และอีอย่างเข้าพเจ้าก็มาได้สังสารหรือสังเกตเรยละอายูทีมอนทีเล็กเหมือน,น,นกันกระเจ้าเฮ็ดมาก,ก็ลายปีแต่ชีวิตกระเจ้าก็ยังลำบากอยู่ฉะนั้นมันจึงเกิดคำถามว่าถ้าว่าเฮายัางโลเหล่งแบบนี้ รอการระยะเวลาแบบนี้ชีวิตของเฮาแน่นอนมันจะเห็นให้ลำบาก,แล,าก,ก,ากาและคนที่หกักคนที่หักเฮาและคนที่เฮาหักจะรอเฮาบ่ไหวเนาะแน่นอนล่ะคนที่หักเฮาหรือคนที่เฮาหากักดังเช่นพอ่อแม่พึ่งก็จะรอความสมเเาเร็จเฮาโบ่วไหวเพราะว่าหนึ่งถ้าเฮาไปสําเร็จตอนที่อายุ4 5, 5, 6, 5, ี่0ปีแน่นอน เพิ่นก็จะอาจจะบ,บ่มีโอกาสหรือมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เหุผลเพราะว่าเฮานับมือนับใหญ่แต่เพิ่นนับมือนับเท้าแก่สลากาลข้าพเจ้าจึงคิดว่าเฮาจะไปตอบบุญแทนคุณเพิ่นช่วงไหนวันที่บ่มีชีวิตเพิ่นหรือว่าวันที่เพิ่นมีชีวิตข้าพเจ้าจึงคิดหาทรงทาง แลวเขาจะเหตุด้วยวิธีใดละ่ะในเมื่อเขาเป็นพนังงานบาบ่มีสิบ่มีโอกาสที่จะหาเหตุอย่างอื่นใดหรือว่าบ่มีโอกาสที่จะเหตุธุรกิจอื่นเพราะเขาเนื่องบ่มีต้นทุนสองบ่มีความมู้หรือประสบการณ์ทางด้านนั้นข้าพเจ้าได้เป็นบุคคลมีชีวิตโชคดีได้มีโอกาสที่หับจากมู่ที่เคยศึกษามาำนํากันก็ได้มาแนะนำโอกาส ให้หูกับจูธุรกิจเครือข่ายนั่นก็คือธุรกิจคังเซนเคนโกหลากหลายท่านอาจจะรู้จักเกี่ยวกับธุรกิจคังเซนเค็นโกและบางท่านอาจจะบบกรูจักเกี่ยวกับธุรกิจคังเซนเคนโกซึ่งธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ให้เกี่ยวกับสินค้าที่จําเป็นต้องใ้ให้ได้ใ้ประจําบันเป็นอย่างเช่ว่าแบบสั้นด้วยการที่ว่ามู่ได้แนะนําให้รู้จักกับสินค้าและกระองใ้ ว่าธุรกิจสินค้านี้สามารถสร้างเป็นธุรกิจเฮาได้โดยที่ประจาเป็นต้องลงทุนหลายสิ่งที่ข้าพเจ้าก่าเข้ามาศึกษาในธุรกิจของคังเซเกงโกเริ่มจากการขายสินค้าเป็นต้นอย่าสีฟันแป็บซักเครื่องริมอาบน้ําสบู่อย่างต่างๆ่งชิ้นเหล่านี้ลรกหลายคนรวนแนีวแต่ไซด์แมนบ่แต่ในไซดอยู่สรรจจ่ราคาท้องตลาดมาคิดไรอาจจะราคาท้องตลาดอาจจะโอเคนะถึกนะกองใหญ่นะหลายนะแต่ว่าไซดได้โดดบละ เกิดผลดีอย่างละต่อเฮาบอกเล่าแม่บดีอย่างได้แ่ไซส์และเป็นสินค้าที่บุดได้ทำมาตรฐานว่าแม่เราบอดีนะดีมันได้ลายแต่ว่าผลที่จะรับคือสิ้นเดือนมากันยังสินใจข้าพเจ้าได้มาศึกษาเกีย่ยวกับธุรกิจครังสินสินค้าว่าสินค้าของเรานอกจากเฮาได้ไซส์แล้วยังมียังสามารถคืนเงินกลับให้เฮาด้วยระบบแห่งการแบ่งจ่ายซึ่งระบบแห่งการแบ่งจ่ายของธุรกิจคลั้งสินค้ามันแบ่งจ่ายถึง89เซ และมีความยุติธรรมภเัเห็ุคนนัได้เห็ดหน่อยได้หน่อยเห็ดหลายได้หลายข้าพเจ้าได้ีาาห้คำยอมรับในสิ่งที่ว่าธุรกิจครั้งจริงก็กคือว่าลงทึนต่ําถามว่าลงตึ้นได่ห้าร้อยบาทเทาเป็นเจ้าของสินค้าสองสามร้อยารายการสองอจำเป็นตน้องมีประสบการณ์บอกเลยยิ่งเป็นกันใหญ่เลยเฮาได้เรียนด้านนี้ได้เรียนเกี่ยวก,กับด้านการตลาดได้เรียนเกี่ยวกับการบ,บริหารธุรกิจได้เรีนยนหลายอย่างและก็สามเป็นมรดกตกทอดได้ ซึ่งบอกเลยว่าเวียบประจําของข้าพเจ้าอบสามารถอรุ่นให้ลูกหลานของข้าพเจ้าได้เนาะแต่ตัวนี้สามารถอนได้แล้วก็สี่มีเงินมีเวลามีสุขภาพในเวลาเดียวกันถ้าถามว่าเวียบนี้เวียบได้หล่าที่ให้สามอย่างในเวลาเดียวกันได้เนาะมันจะเกิดคำถามมันให้หลายๆอย่างยังสามารถเป็นยังเป็นผู้ให้โอกาส ลงทุนข้างเดียวบจบจัมโจําเป็นต้องลงทุนเพิ่มมีสินค้าสต็อกมีบริษัทเป็นตัวเป็นตนมีบริษัทที่ถือตอนตะกฎหมายและก็มีบุคคลที่นําเข้ามาเบบน่าเชื่อถือซึ่งเป็นเจ้าของเครดิอติกโกเป็นเจ้าของธนาคารมีม่น่าเชื่อถือเข้าไปเจ้าชนงติตาสินใจก็เข้ามาศึกษาธุรกิจโดยใช้ระยะเวลาว่างๆหลงังเรียนประจำสองาสามชั่วโมงต่อวันหนึ่งในการศึกษา และให้ในการศึกษาของข้าพเจ้าได้ใช้ระยะเวลา5เดือนในการศึกษาเให้ข้าพเจ้าก้าขึ้นเป็นผู้จัดการของบริษัทและหลังจากนั้นข้าพเจ้าได้ทักพ่มมาก็เห็นให้ข้าพเจ้าได้หับนอกเหนือจากคำว่าเงินนั่นก็คืออิสรภาพทางนั้นการเวลาเกิดขึ้นข้าพเจ้าได้หับขึ้นกันท่องเที่ยวไปเที่ยวทางประเทศนะและเหุให้เฮาได้เปิดหูเปิดตาได้เห็นสังคมโลกใหม่ๆว่า นอกจากบ้านเฮาเมืองเฮาแล้วยังมีสิ่งใหม่ๆที่เปตตาที่เฮาบคกเห็นและก้าเข้ามาเห็นให้ข้าพาเจ้าได้ศึกษาจนดเห็นให้ข้าพาเจ้าก้าเขาเป็นผู้บริหารของธุรกิจครัง้งสิงคโปร์ในปัจจุบันและนเหนือจากนั้นข้าพาเจ้าจะโบยุอยู่ที่นี้ก็คือว่าเป้าหมายชีวิตของข้าพาเจ้าจะเห็นให้มันเหนือกว่าจริงที่ข้าพาเจ้าใฝ่ฝันมา